สวัสดีค่ะ มุก Pattarporn Thamsuwan นะคะ วันนี้ก็ มีความดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่จะได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะ มาแชร์ไอเดียนะคะ ในการส่งเสริมทุกคนทุกท่านให้กับนักเรียนนักศึกษาผู้ประกอบการนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาเห็นพบเจอวิดีโอนี้นะคะ ก็คอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่ ทำคลิปวิดีโอทำให้ความรู้นะคะ ที่ส่งเสริมให้เกิดความสามารถทางด้านการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าในยุคปัจจุบันของเราเนี่ย การซื้อของออนไลน์ การช้อปปิ้งออนไลน์ การขายของออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ ก็ จากการเปลี่ยนแปลงในช่วงของโควิด ที่มีการแพร่ระบาดโควิดมากๆเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal ที่เรียกว่า New Normal นะคะ ก็ พฤติกรรมของผู้บริโภคก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมที่มีความคุ้นชินในการที่จะซื้อของแบบ face to face นะคะ ก็ด้วยภาวะของสถานการณ์ที่บีบบังคับนะคะทำให้ผู้บริโภคต่างๆเนี่ยเกิดประสบการณ์ทางด้านออนไลน์ ซึ่ง ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าการค้าขายออนไลน์เนี่ยก็กำลังเป็นเทรนด์นะคะ ซึ่งถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลข มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็วันนี้เลยจะมาแชร์ไอเดียนะคะ ในการที่จะ ถ้าเราจะเริ่มต้นในการขายสินค้าออนไลน์ ถ้าเราจะเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกิจ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ SWOT นะคะ โอเค ว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็ต้องขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าใครเข้ามาเรียนแล้ว แล้วใครเข้ามาอบรมแล้วนะคะ เกิดมีข้อสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทางเว็บไซต์ของเราเองเนี่ย ก็มีทั้งเว็บบอร์ดนะคะ แล้วก็มี LINE Open Chat นะคะ ให้กับทุกท่านในการที่จะ เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนสอบถามหรือว่าแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ได้พบเจอกันมานะคะ ก็ สามารถมา แอดไลน์กันได้นะคะ หรือว่าจะตั้งคำถามในเว็บบอร์ดก็ได้ หรือถ้าใครสงสัยสามารถส่งอีเมลมาสอบถามทางกับวิทยากรได้นะคะอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ ก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็มุกเองเนี่ยก็ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการขายออนไลน์มาอย่างยาวนาน แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ก็ ณ ปัจจุบันเนี่ยมุกทำงานเป็น Senior Digital Marketing นะคะ อยู่ที่บริษัท สิทธินันท์จำกัดนะคะ เป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่ายบริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายวุ้นเส้นตราต้นสนนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ในเครือด้วย เช่นแป้งถั่วเขียว แป้งมันสำปะหลังณตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่ด้วย ตอนนี้กำลังอยู่ใน process ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยทางธุรกิจทางของบริษัทเองก็มี plan ที่จะ นำสินค้าใหม่ลงสู่ตลาดออนไลน์มากเหมือนกัน ซึ่งในส่วนนี้หน้าที่การดูแลของมุกก็คือดูใน part ที่เป็น PR ช่องทางการขายออนไลน์ต่างๆนะ Shopee Lazada Shop 24 เอง TikTok เอง Influencer เองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาทำงานในส่วนตรงนี้มุกเองก็มีประสบการณ์นะคะ ก็คือการเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามอยู่ที่สถานีวิทยุกองทัพบกช่อง 5 นะคะ ก็ทำหน้าที่ที่จะได้ นำเสนอข้อมูลต่างๆนะคะ รวมถึงเป็นวิทยากรเอง รวมถึงได้รับ เกียรตินะคะ ให้เป็นวิทยากรใน สื่อไทยมุกด้วยนะคะ รวมถึงเป็นวิทยากรในสถานที่จริง ก็เกี่ยวกับทางด้านการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยแหละค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ทุกท่านน่าจะพอได้ทราบกันไปแล้วว่า เผื่อจะมีจุดไหนที่ทุกท่านมีความสงสัยน่าจะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ โอเค ซึ่งจากประสบการณ์ทางการทำงานออนไลน์นะคะ ก็จะขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่งว่ามีงานที่มุกทำเกี่ยวกับออนไลน์แล้วรู้สึกประทับใจมากนะคะ ก็คือเรื่องของกิจกรรมเปิดซองชิงทองกับครอบครัวต้นสนนะคะ ที่มีของรางวัลเนี่ยแจกรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะคะ ก็แคมเปญนี้ค่ะในการที่เราทำเราจะต้องค่อนข้างที่จะใช้ skill ในการที่จะ เข้าถึงผู้บริโภคภายใต้งบประมาณที่จำกัด เนื่องจากว่า ในปีที่ผ่านมาบริษัทต้นสนมีการจำกัด งบประมาณลดลงมาจากเดิมนะคะ แต่เรามีโจทย์ว่าเรามีงบเท่านี้เราจะทำยังไงให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ คุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งทางผู้บริหารเองรวมถึงทีมงานฝ่ายการตลาดเองนะคะ ก็เล็งเห็นแล้วว่าณจุดนี้ ถ้าเรามีเงินเท่านี้เราจะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ด้วยช่องทางออนไลน์นะที่จะมีความคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดไม่ว่าจะการจัดโปรโมชั่นหรือการจัดแคมเปญต่างๆนะคะในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ซึ่งทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพกิจกรรมเกี่ยวกับ การ ที่ผู้บริโภคนะคะได้รับประทานวุ้นเส้นต้นสนแล้วก็ส่งซองมาร่วมชิงทองด้วยนะคะ โอเค โดยงานของดิฉันนะคะ นอกจากจะทำออนไลน์แล้วก็จะมีใน part ที่เป็น PR นะคะทางฝั่งขวานี่ก็จะเป็นการทำสื่อต่างๆ ออกสื่อสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในช่วงที่เป็นของ โควิดระบาดก็ได้มีการทำข่าว PR หรือจะเป็นช่วง ตู้ปันสุขนะคะก็ในส่วนตรงนี้ทาง บริษัทเราก็ได้มีความ ส่งเสริม กิจกรรมดีๆแบบนี้กับสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ดิฉันบอกว่าดิฉันได้ทำงานในการดูแลของอินฟลูเอนเซอร์นะคะในการคัดเลือกอินฟลูเอนเซอร์ในที่จะมาช่วย PR แบรนด์ในการส่งเสริมสินค้าให้สามารถเข้าถึงกับผู้บริโภคได้นะคะก็ ความจริงบริษัทวุ้นเส้นต้นสนเองเนี่ยก็มีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องหลากหลายช่องทางแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในมือ มากกว่า10ท่านแต่ว่าจะมี4ท่านหลักๆที่เหมือนเรา ใช้เป็น main หลักในการที่จะส่งเสริมนะคะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นเพจวงในคุกกิ้งอันนี้นะคะก็จะทำยาวนานต่อเนื่องก็จะใช้เป็นในลักษณะของ recipe นะคะในการที่แบบ บอกว่าต้นวุ้นเส้นต้นสนเนี่ยสามารถทำได้มากกว่าต้มผัดอบยำนะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การเกาะกลุ่ม target กลุ่มผู้หญิงกลุ่มคนเมืองนะคะที่อาจจะชื่นชอบในการดูอาหาร ที่มีความเผ็ดแซ่บนะคะ ที่มีความแบบ ฟิวชั่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะส่วนอินฟลูเอนเซอร์ท่านถัดมานะคะก็จะเป็นคุณเจ้ยนะคะแซ่บอีสานบ้านๆ by เจ้ยคุณเจ้ยเนี่ยก็จะเมื่อก่อนอยู่ที่เมลเบิร์นนะคะณปัจจุบันเนี่ยก็ไปกลับที่ประเทศไทยโดยกลุ่ม target ที่เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่โซนเมลเบิร์นนะคะเป็นสาวอีสานที่มีความแบบ สดใสร่าเริงนะคะทางคุณเจ้ยก็จะเน้นไปทางอีสานอาหารอีสานอาหารแซ่บๆนะคะอีกท่านหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งก็คือคุณไหมนะคะซึ่งคุณไหมเนี่ยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะโดยคุณไหมเนี่ยก็จะเป็นเกาะกลุ่มของทางแถบอีสานตั้งแต่ขอนแก่น คุณเจ้ยแถบร้อยเอ็ดคุณไหมนี่แถบ อีสานนะคะก็รวมถึงเป็นกลุ่มของอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นผู้ติดตามที่อยู่โซนแบบกึ่งกึ่งยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยคุณไพลินนะคะท่านถัดมา Hot Thai Kitchen เนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ทางด้านประเทศอเมริกานะคะก็จะเป็นแบบสไตล์สาว US High แบบเขาจะเรียกอะไรมีความไฮโซมีความแบบ ให้ความรู้ในด้านการทำอาหารไม่ได้แบบ hard sell มากนะคะแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็จะเป็นเชฟฟางณัฐพงศ์นะคะหน่อชูเวศอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่งเชฟเซเลบที่เราจะนำมาใช้ในการที่จะแบบ ดึงแขกในการที่จะดึงคนเข้ามาให้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งก็อาศัยส่วนหนึ่งมาจากฐานแฟนคลับของเชฟฟางด้วยค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ก็ ต่อมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วนะคะว่า SWOT analysis คืออะไรและมีวิธีการอย่างไร